ในวันที่สดใส เราจะได้พบกัน มนุษย์อ้อ แชนแนล วันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมวัดแดงธรรมชาตินะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลไทรม้านะคะอำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรีนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่มีพระปางนาคปกองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนทบุรีนะคะ อยู่ด้านหลังของดิฉันนี่เลยค่ะ ซึ่ง พญานาคที่ปกอยู่นะคะ จะเป็นพญามุจรินนะคะเนี่ยเราตามเข้าไปดูข้างในวัดกันดีกว่านะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะจะอ้วกขึ้น <laughs> Let's go
เมื่อเข้ามาด้านหน้าวัดนะคะ สิ่งแรกที่แนะนำให้เพื่อนๆไปไหว้ก่อนก็คือพระอุโบสถนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปถึงวัดแบบช่วงบ่ายๆเย็นๆแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่พระอุโบสถอาจจะเป็นอะไรที่ปิดก่อน ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะพลาดเนี่ย ก็คือแนะนำให้ไปพระอุโบสถก่อนนะคะ ในพระอุโบสถของวัดนี้ พระที่ประดิษฐานอยู่ด้านในก็จะเป็นหลวงพ่อโตนะคะ ซึ่งก็จะมีความลับเล็กๆเกี่ยวกับหลวงพ่อโตองค์นี้นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปฟังความลับนี้กันเลยค่ะ
เขาว่ากันว่า องค์ด้านในของหลวงพ่อโตเป็นทองคำทั้งองค์ค่ะ
เมื่อออกจากอุโบสถมานะคะ ก็จะเป็นวิหารของหลวงพ่อเสือนะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่ามีไม้เท้ามากมายเลยนะคะ ที่ต่างเอามาแก้บนกันนะคะ แสดงว่า ขอพรกันก็คือประสบผลสำเร็จเป็นไปตามที่ขอแล้วค่ะ รวมถึงบางคนก็ถวายเป็นรูปปั้นเสือต่างๆนะคะ เมื่อไหว้เสร็จนะคะ เราก็จะออกมาไหว้ พระวิหารหลวงพ่อโสธรด้านหน้านะคะ และพระวิหารพระสังกัจจายที่อยู่ใกล้ๆกันค่ะ รวมไปถึงพระศิวลีที่อยู่ตรงหน้าประตูทางเข้านะคะ
เดี๋ยวจะพาไปไหว้พระนาคปรกองค์ใหญ่ที่สุดกันค่ะ
ที่วัดแดงธรรมชาตินะคะ ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ย ก็คือจะไม่ได้มีพิธีอะไรเป็นพิเศษนะคะ เพื่อนๆไปก็คือจะเงียบสงบเลยนะคะ นอกจากจะไปถวายสังฆทานอะไรนะคะ พระท่านก็จะสวดให้ตามพิธีปกติ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไปในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย เหมือนเขาจะมีเป็นพิธีการไหว้เสริมชะตาเสริมดวงปีเกิดอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็แนะนำให้ไปวันเสาร์อาทิตย์ได้ เนี่ยค่ะ ด้านหน้าก็จะมีปู่เวทของเราอยู่ด้วยนะคะ ทั้งแบบยักษ์แล้วก็แบบเทพนะคะ บันไดสองฝั่งนะคะ เป็นพญานาคทั้งหมด4สี4ตระกูลนะคะ สีทอง สีเขียว สีดำ แล้วก็สีรุ้งนะคะพญานาคสีดำจะเป็นตระกูลกันหาโคตมะ พญานาคสีรุ้งเป็นตระกูลฉัพพยาปุตตะ พญานาคสีเขียวเป็นตระกูลเอลาปะทะ พญานาคสีทองจะเป็นตระกูลวิรูปักษ์
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเศียรพญานาค ซึ่งเป็นเศียรที่ใหญ่เท่ากับเศียรพญานาคข้างบนเลยค่ะ เพื่อที่จะได้ให้เราได้รู้ว่าเศียรที่ขึ้นไปอยู่ข้างบนน่ะมีความใหญ่ของเศียรเท่าไหร่นะคะ ดูได้จากตรงนี้เลยค่ะ พระนาคปกนะคะ เป็นพระประจำวันเสาร์นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากมากราบไหว้สักการะนะคะ ก็มาได้เลยนะคะ ที่วัดแดงธรรมชาตินะคะ เพราะว่าพระประจำวันเสาร์องค์นี้มีความสูงถึง 45 เมตรเลยค่ะ
และก็ได้เวลานะคะที่ดิฉันจะไหว้ขอพรนะคะจากพระปางนาคปกนะคะ องค์ใหญ่ขนาดนี้นะคะ เราไม่ขอพรไม่ได้นะคะ แล้วก็สวดไปค่ะ แบบขมักเขม้นตั้งใจสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะ งึมงำงึมงำไปค่ะ
ในฐานะนักแสดงสิ่งที่เรานับถือก็คือพระพิฆเนศนะคะ เราจะไหว้ขอพรในเรื่องของงานแสดงนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้ขอพรกันค่ะ ตามความเชื่อนะคะ เมื่อเราจะขอพรเนี่ย เราจะต้องกระซิบบอกหนูค่ะ ให้หนูไปบอกกับท่านนะคะ ว่าเราต้องการสิ่งใดงั้นเราไปกระซิบบอกหนูกันค่ะ บอกไม่ได้ค่ะมันเป็นความลับค่ะหนูห้ามบอก
สำหรับวันนี้เราก็ต้องจบคลิปที่พาทัวร์วัดแดงธรรมชาติที่จังหวัดนนทบุรีแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรับชมคลิปแล้วสนใจที่จะมาไหว้ก็เชิญได้เลยนะคะ จะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าจะเป็นพระปางนาคปรกองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนทบุรีเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มนุษย์อ้อย Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ มาร่วมแจม ยังไงเพื่อนๆสามารถรับชมคลิปถัดไปได้นะคะ ว่าจะพาไปเที่ยวที่วัดไหนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ